ตอนนี้พี่มาอยู่ใต้อุโมงค์ยักษ์ใต้กรุงโตเกียวเลยนะครับนี่คือเคล็ดลับที่โตเกียวนั้นยังแห้งสนิทถึงแม้ว่าจะถูกจู่โจมด้วยพายุฝนขนาดหนัก กรุงโตเกียวในอดีตเนี่ยเวลาฝนตกทีเนี่ยพายุรุนแรงมากเกิดน้ำท่วมเสียหายหลายพันหลังรัฐบาลของญี่ปุ่นและรัฐบาลของกรุงโตเกียวก็หาวิธีที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากอย่างเบ็ดเสร็จญี่ปุ่นก็ทำยังไงครับเมื่อมีฝนตกพายุเกิดขึ้นหนักนะครับน้ำจะขึ้นมาเรื่อยๆในคลองหรือแม่น้ำเหมือนคลองแสนแสบหรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำนี้เรียกว่าคันดะเมื่อมีน้ำสูงขึ้นมานะครับก็จะถูกระบายออกมานะครับอยู่ในปล่องรับน้ำไหมครับน้ำเข้ามาสู่ปล่องรับน้ำเต็มไปหมดเลยแล้วจากนั้นปล่องรับน้ำก็จะส่งผ่านอุโมงค์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหกเมตรเข้าสู่อุโมงค์ยักษ์จริงๆนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางถึง สิบสองจุดห้า เมตรซึ่งอุโมงค์ยักษ์นี้จะขุดอยู่ใต้ถนนเลขที่เจ็ดนะครับซึ่งเป็นถนนสายหลักของกรุงโตเกียวเลยที่เชื่อมผ่านชินจูกุก็จะทำให้ระดับน้ำลดลงทันทีไม่เอ่อล้นเข้าไปที่ถนนเข้าไปที่บ้านเรือนสามารถแก้ปัญหาด้วยระบบที่เรียกว่าอุโมงค์ยักษ์ใต้ดินจริงๆนะครับและอย่าคิดว่าไม่ได้ใช้นะครับครั้งล่าสุดปีที่ผ่านมา สองพันสิบเก้า ไต้ฝุ่นลูกใหญ่เข้ากรุงโตเกียวอุโมงค์นี้ช่วยชีวิตกรุงโตเกียวไว้ครับ นี่คือสถานีรับน้ำและก็สถานีสูบน้ำด้วยนะครับลึก สี่สิบสาม เมตรตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับเพราะว่าฝนตกหนักมาแล้วเนี่ยแม่น้ำเคนดะรับน้ำสูงขึ้นพอสูงขึ้นถึงจุดหนึ่งประตูน้ำเปิดน้ำที่เกิดจากฝนตกจากแม่น้ำเคนดะเนี่ยก็ไหลลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกมาเก็บไว้ใต้อุโมงค์ยักษ์ทีนี้พอฝนหยุดตกทำยังไงครับก็เนี่ยแหละครับท่อนี้แหละปั๊มขึ้นนะครับน้ำจากตรงนี้ก็ค่อยๆทยอยปั๊มขึ้นไปเรื่อยๆเข้าไปสู่แม่น้ำคันดะแม่น้ำคันดะก็ไปต่อเข้ากับแม่น้ำซูเมดะออกไปสู่อ่าวโตเกียวไหลตามธรรมชาติต่อไป เดี๋ยวจะเข้าไปดูอุโมงค์นะฮะ นี่คือปล่องรับน้ำนะครับจากแม่น้ำคันดะจะค่อยๆเวียนมาเรื่อยๆเพื่อลดความเร็วของน้ำนะครับแล้วน้ำก็จะปล่อยตกมาอยู่ตรงนี้และเมื่อน้ำตรงนี้เอ่อล้นก็จะส่งตามแรงโน้มถ่วงโลกนะครับผ่านอุโมงค์ส่งหกเมตรไปเชื่อมโยงกับอุโมงค์ยักษ์รับน้ำทั้งหมดมาจากตรงนี้ครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหกเมตรนี่ก็ใกล้เคียงกับเส้นผ่าศูนย์กลางของอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินกรุงเทพนี่แหละครับของเราเส้นผ่าศูนย์กลาง หกจุดสาม เมตรครับแต่อุโมงค์นี้เราใช้ในเรื่องของการส่งน้ำจากปล่องรับน้ำไปที่อุโมงค์ยักษ์ที่เก็บน้ำไว้แต่กรุงเทพใช้เพื่อขนส่งมวลชนครับห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือผนังอุโมงค์อุโมงค์มันไม่เป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับมันจะมาเป็นชิ้นๆอันนี้ถ้าเกิดดูไม่ผิดก็มีประมาณหกชิ้นและชิ้นที่สำคัญที่สุดอยู่ด้านบนนะครับนี่เขาเรียกคีย์เลยฮะจะทำให้อุโมงค์เนี่ยยึดติดกันและนี่น่าสนใจนะครับดูเหมือนที่จะเป็นจุดเชื่อมต่ออันนี้แหละครับที่เรียกแก๊สเกตจะสามารถกันน้ำเข้ากันน้ำออกได้เดี๋ยวเดินดูด้วยกันนะครับ โอ้ โอ้โห ใหญ่จริงครับใหญ่จริงๆนะครับเนี่ยแหละครับอุโมงค์ยักษ์จริงๆ สิบสองจุดห้า เมตรยาว สี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับจะสามารถรองรับน้ำได้ถึงครึ่งล้านลูกบาศก์เมตรนะครับและดูวิธีการก่อสร้างนะครับผนังอุโมงค์แต่ละชิ้นถูกบรรจงมาต่อกันเรื่อยๆด้วยหัวเจาะอุโมงค์ขนาดยักษ์หัวเจาะอุโมงค์ที่ขุดเจาะอุโมงค์นี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง สิบสามจุดห้า เมตรขนาดต้องใหญ่อุโมงค์นะครับเพราะว่าหลังจากขุดเจาะแล้วก็จะติดตั้งผนังอุโมงค์แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นภายในหัวเจาะหัวเจาะเลยต้องใหญ่กว่าขนาดของอุโมงค์เพื่อจินตนาการดูนะครับว่าอุโมงค์แบบนี้ขนาดเท่านี้แหละครับหรือเล็กกว่านี้ก็ได้สักแปดเมตรขุดอยู่ใต้ถนนรัชดาถนนรัชดาเนี่ยขนาดพอๆกับถนนหมายเลขเจ็ดของกรุงโตเกียวนะครับใต้ถนนรัชดามีอะไรครับอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินแต่ลึกอยู่ที่ยี่สิบเมตรครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดลึกลงไปอีกระดับหนึ่งก็ยังมีพื้นที่พอที่จะขุดอุโมงค์รองรับน้ำท่วมได้ที่ยกตัวอย่างนะครับเรายังต้องศึกษาข้อมูลและเรื่องอื่นๆในรายละเอียดต่อไปแต่ดูแล้วไม่ใช่ยากเกินความสามารถของวิศวกรนะครับที่นี่เขาทำได้มาตั้งหลายสิบปีแล้วครับ